กราบสวัสดีนะครับท่านคณะกรรมการที่เคารพแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมนายณัฐวัตร หมวกเสนานะครับอายุ 19 ปีครับมาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับวันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงแม่ค้าตาคมครับ พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพ เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงปทุม เรือด่วนแล่นไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุมพี่หลงรักแม่เนื้อนุ่มแม่ค้าสาวชาวบ้านแค่ ไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งคร่ำครวญใจหมุน เวียน คอยดักน้องที่ท่าเตียนทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟน เรือด่วนกลับไป เหมือนหัวใจพี่ปวดแสบไม่พบหน้าแม่เนื้อนุ่มแม่ค้าบ้านแคนสาวตาคม เฝ้า คอยมองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่ปองตรง เคยเห็นแม่ค้า คมมาซื้อลำไยเงาะส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ แม่ค้าหน้านวล ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ